สวัสดีค่ะหญ้าเทียม Grasslife นะคะ วันนี้นะคะแอดมินจะมาตอบคำถาม Q and A นะคะ ที่ลูกค้าสอบถามกันเข้ามา วันนี้นะคะแอดมินยกคำถามมาทั้งหมด สิบ คำถาม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ คำถามแรกนะคะหญ้าเทียมสามารถปูกลางแจ้งได้ไหม สามารถปูกลางแจ้งได้นะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องเลือกประเภทหญ้าเทียมให้ถูกต้องนะคะหญ้าเทียมจะแบ่งเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งนะคะ เป็นงานใช้ภายในอาคาร หรือว่างานใช้ในร่มที่ไม่โดนแดดนะคะ ประเภทที่สองจะเป็นงานภายนอกอาคาร จะเป็นงานที่สามารถโดนแดดและโดนฝนได้ค่ะคำถามที่สองนะคะหญ้าเทียมมีกี่ฝีเข็ม วันนี้นะคะแอดมินยกมาให้ดูสามรุ่นนะคะ ก็จะมีรุ่น สิบเอ็ด ฝีเข็ม สิบสาม ฝีเข็ม แล้วก็ สิบแปด ฝีเข็มนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นรุ่น สิบเอ็ด ฝีเข็มนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ส่วนรุ่นที่สองนะคะ จะเป็นรุ่น สิบสาม ฝีเข็ม ถ้าดูความแตกต่างนะคะ รุ่น สิบสาม ฝีเข็มนะคะ จะมีเสริมตาข่าย ส่วนรุ่น สิบเอ็ด จะไม่มี ถ้ารุ่น สิบสาม นะคะ เป็นงานเริ่มต้นสำหรับงานใช้ภายนอก ส่วนรุ่น สิบเอ็ด ของเรานะคะ จะเป็นงานสำหรับใช้ภายใน เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ไม่โดนแดดค่ะ ส่วนรุ่นที่สามจะเป็นงาน สิบแปด ฝีเข็ม รุ่นนี้จะเป็นงานพรีเมียมของเรานะคะ ฝีเข็มจะค่อนข้างถี่เลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ การติดตั้งหญ้าเทียมน้ำขังไหม เราต้องดูว่าพื้นเดิมลูกค้าน้ำขังหรือเปล่าค่ะ ถ้าพื้นเดิมน้ำไม่ขังก็จะไม่มีปัญหา อย่างเช่นพื้นดิน ถ้าฝนตกลงมานะคะ น้ำยังสามารถไหลผ่านได้ตามปกตินะคะ ลงสู่พื้นดิน แต่ถ้าพื้นปูนพื้นเดิมน้ำขัง เราแนะนำให้ทำรอยบากเพื่อให้น้ำสามารถไหลได้ ถามว่าตัวหญ้าเราอุ้มน้ำหรือเปล่า หญ้าเรานะคะจะมีรูระบายน้ำ ถ้าพื้นที่น้ำไม่ได้ขัง พื้นเดิมน้ำไม่น้ำไม่ได้ขังนะคะ สามารถไหลได้ตามปกติ ข้อที่สี่นะคะ การทำความสะอาดหญ้าเทียมทำความสะอาดอย่างไร อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าเป็นเศษใบไม้ชิ้นใหญ่ แนะนำให้ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดออกได้เลยค่ะ แบบที่สองนะคะ สามารถใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดได้ และแบบที่สามนะคะ สมมุติว่าถ้าลูกค้าทำน้ำหวานหกหรือว่าหญ้าเทียมเปื้อนเปื้อนอยากทำความสะอาด แนะนำให้สามารถฉีดน้ำล้างได้เลยค่ะคำถามข้อที่ห้านะคะ อายุการใช้งานกี่ปี ของเรานะคะจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามรุ่น ก็คือเป็นรุ่น เอส ดี นะคะ รุ่น Standard แล้วก็รุ่นเกรด A แล้วก็รุ่นพรีเมียมค่ะ รุ่น เอส ดี นะคะ จะอายุการใช้งาน หนึ่งถึงสาม ปีสำหรับการใช้ในร่มนะคะ ส่วนเกรด A อายุการใช้งานอยู่ที่ สามถึงห้า ปีค่ะ ส่วนรุ่นพรีเมียมนะคะ อายุการใช้งานอยู่ที่ หกถึงสิบ ปีค่ะคำถามข้อที่หกนะคะ อนาคตจะเป็นเชื้อราไหม ตรงนี้ค่ะต้องอยู่ที่ว่าพื้นที่ลูกค้าน้ำขังหรือเปล่า เป็นพื้นที่อับชื้นหรือเปล่า ถ้าตรงนี้ไม่ได้เป็นน้ำไม่ได้ขังก็จะไม่เกิดปัญหานี้ค่ะคำถามข้อที่เจ็ดนะคะ การติดตั้งหญ้าเทียม วัชพืชยังสามารถขึ้นได้อยู่ไหม ตรงนี้ค่ะต้องดูว่าวัชพืชบ้านลูกค้าเป็นแบบไหน บางกลุ่มไม่โดนแดดก็จะสามารถตายไปเอง แต่บางกลุ่มรากค่อนข้างลึกก็อาจจะมีโอกาสที่ยังขึ้นได้อยู่นะคะ การแก้ปัญหานะคะ แนะนำให้ลงผ้าคลุมดินค่ะ คำถามข้อที่แปดนะคะ สามารถติดตั้งบนพื้นปูนได้ไหม จริงๆหญ้าเทียมสามารถติดตั้งได้ทุกพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นดินพื้นปูน หรือว่าการติดกำแพงก็สามารถติดได้นะคะ จะไม่เหมือนหญ้าจริงที่จะสามารถติดได้เฉพาะพื้นดินค่ะคำถามข้อที่เก้านะคะ ถ้าติดตั้งเองใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง อุปกรณ์หลักๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือจะเป็นเหล็กฉากหรือว่าไม้บรรทัดก็ได้ ใครมีแบบไหนสามารถใช้แบบนั้นได้เลยนะคะ ส่วนอย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นกาว กาวที่ใช้ยึดติดนะคะ ยึดติดกับตัวหญ้า อุอย่างที่สามนะคะ ก็จะเป็นเมจิก แล้วก็ตลับเมตรนะคะ ไว้วัดพื้นที่นะคะ แล้วก็จะมีคัตเตอร์นะคะ ไว้ใช้กรีดหญ้าส่วนที่เพิ่มเติมออกมานะคะ ก็จะเป็นการติดตั้งสำหรับพื้นดินที่ยังต้องใช้หมุดนะคะ เป็นหมุดในการยึด เพราะว่าพื้นดินจะไม่สามารถติดกาวลงกับพื้นที่เหมือนพื้นปูนได้นะคะ จะเป็นการใช้หมุดในการยึดส่วนตรงรอยต่อนะคะ ก็จะใช้เป็นแผ่นต่อวางหญ้าลงนะคะ แล้วก็ติดกาว คำถามข้อสุดท้ายนะคะ สามารถใช้กรรไกรตัดได้ไหม ทางเราไม่แนะนำให้ใช้กรรไกรตัดนะคะ ถ้าเราใช้กรรไกรตัดมันจะโดนตัวหญ้าด้านหน้าไปด้วย ทางเราจะแนะนำให้เป็นใช้คัตเตอร์นะคะ ใช้คัตเตอร์กรีดจากด้านหลังนะคะ มันจะโดนตัดแค่ตัวด้านหลัง ตัวหญ้าด้านหน้ายังสมบูรณ์ยังไม่โดนตัดไปนะคะ จบไปแล้วนะคะกับคำถาม คิว แอนด์ เอ วันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งหญ้าเทียมหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับหญ้าเทียม สามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้นะคะ แอดมินยินดีให้คำแนะนำค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ และเดี๋ยวมาเจอกับคำถาม คิว แอนด์ เอ กันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ